ไป อย่าเพิ่งไปนอน มันไม่ใช่เวลานอนเนี่ย มันเป็นเวลาตื่น เจอกันวันที่แปดนะครับ วันนี้เราก็ไปซ้อมเต้นกัน วันที่แปดนี้เราเราจะได้เต้นเป็นเวทีแรก
ผ่านกาลเวลานานสักแค่ไหน ยินดีที่ได้พบ
เราจะได้เต้นเป็นเวทีแรก อยากให้ทุกคนได้มาดูกันนะครับ ส่วนใครที่มาไม่ได้ก็ ฝากทางหน้าจอด้วยนะครับ เป็น เป็นอีกหนึ่งคอนเสิร์ตที่ ไม่ใช่ไม่ใช่แค่โชว์การเต้นที่จะพิเศษ สำหรับโชว์ของนุกของปายนะครับ แล้วก็มีศิลปินรับเชิญอีก
มองมาทางนี้ยังคงมี
ก็ต้องรอดูว่าเป็นยังไงบ้าง <laughs> ไอ้ไอ้เขินเลยเนี่ย ไม่รู้ว่าจะทำได้ไหม ถามคุณครูว่าคุณครูครับเอากระจกไปตั้งไว้ข้างหน้าด้วยได้ไหม เพราะว่าตอนเต้นมันตอนฝึกเลยมันเต้นอยู่ตรงหน้ากระจกใช่ไหมล่ะ พอเราไม่มีกระจกเราก็จะลอกท่าเต้นเพื่อนข้างๆไม่ได้ทีนี้ มีบัตร วี ไอ พี ลานจอดรถนะครับ ถ้าใคร นะครับไม่มีบัตรนะครับ บัตร วี ไอ พี ลานลานลานจอดรถข้างนอกคุณก็จะได้ฟังแต่เสียง ถ้าเป๊ะไหมเป๊ะอยู่แล้ว <laughs> แต่ไม่บอกว่ามีเพลงอะไรบ้าง แต่มี <laughs> สบายมาก แล้วก็เสร็จวันที่แปดวันที่เก้าเราก็จะขึ้นดอยกันนะครับ ไป บริจาคสิ่งของกันให้กับน้องๆบนดอย ที่ไปคัดแยกอยู่ที่วัดมา พี่ๆส่งของมาเยอะมากนะครับ อนุโมทนาบุญนะครับ พี่ๆทุกๆคนเลย มันเป็นของใช้บางทีไปก็ มียาด้วย มียา มีอุปกรณ์กีฬา มี อุปกรณ์การเรียน มีทุนการศึกษา และก็เป็นการบุกน่านของบ้านสิงห์ครั้งแรกด้วย อักษรบนเสื้อปลายเรืองแสงใช่ไหมนะ เรืองแสงไหม เออเป็นสีขาว แต่ถ้า เสื้อ ซี เอ็น พี มันจะเรืองแสง เสื้อ พี จะสีเขียว
มอบให้และเอาไปทุกๆอย่าง
ดีใจที่ได้ร่วมบุญกับปายดีใจเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ห้องน้ำอัปเดตห้องน้ำตอนนี้เดินทางมาสู่
ขอให้ความรัก
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเหลือลงสี เหลือทาสีกระปุกกระเบื้องนะครับ
ความรักมอบให้และเอาไปทุกๆอย่าง
รักษาสุขภาพด้วยเช่นเดียวกันนะครับทุกคน
ขอให้ความรัก
แล้วก็ save ตัวเอง ตลอดเลย ยิ้มเยอะๆเป็นรอยยิ้มให้กันแบบนี้ไปนานๆนะครับ
ให้และเอาไปทุกๆอย่างขอให้ความรักอยู่กับขอให้ความรัก
ขอให้ความรักอยู่กับคุณ ปายได้พาบางอยากไปไหมไปครับ ก็ยังเป็น ก็ยังเป็นอีกหนึ่งความฝันที่กำลัง จะลงมือทำแล้วนะครับ
ความรัก
ส่งอุปกรณ์การเรียนไปสองร้อยชิ้นขอบคุณนะครับอนุโมทนาสาธุขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง ครับ ไปวัดมาพระอาจารย์หอบของให้หอบ หอบเป็น ถุงที่เป็นดอกไม้แห้ง
ร้อนเธอก็มี
ถุงที่เป็นดอกไม้แห้งแล้วก็มีสติกเกอร์ปลาวาฬสีทองสวยงามมากนะครับ
เปลวไฟ
ตอนนี้ก็เริ่มสร้างกุฏิแล้ว
หิวเธอก็มีข้าวปลาเตรียม
อาจารย์ก็อัปเดตให้ดูเรื่อยๆเลยนะครับ
ทางก็ไหลมา
ปาก้อนขึ้นดอย <laughs> โนโนโนก้อนคำไม่ได้ไปก้อนคำเก็บบ้าน
เมื่อจะนอน
ตื่นเต้นไหมวันที่แปดนี้ตื่นเต้นมาก
กล่อมเธอเมื่อเธอเผลอเธอก็มีเสียงเตือน
ไปทำได้จริงกับที่เคยใช่ความฝันก็คือ
เป็นเพื่อน
ถามว่ามันอันตรายไหมเราก็จะพยายาม save ตัวเองให้มากที่สุดนะครับ แต่ก็จะไปสานฝันก็ ตั้งแต่ออกรถมาก็เราอยากไปขึ้นดอยกับมันอยากพาไปขึ้นดอย ก็ได้ไปพระอาจารย์ก็ประสานคนขับรถขึ้นดอยให้กับเราอีกจะมีคนมาขับรถไปขึ้นไปให้อีกครับ
เธอก็มีเขาเสมอถึงวันนั้นฉันยังจะเหลือความหมายใด หากถึงวันนั้นฉันยังจะเหลือความหมายใด
สู้เขา สบายมากครับ
เมื่อเธอหลงเธอก็มีเสียงนำบอกทางเมื่อเธอหา
เต้นแบบนี้เวลาเขาเต้น
ทันใด เมื่อเธอมี คำถามร้อยพันเรื่องใดเธอก็มี คำตอบในทัน
เราตื่นเต้นว่าที่แปดจะได้เข้ากลุ่มไหมได้เข้านะครับอู้วันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับขอบคุณ
เธอยืนอยู่
ขอบคุณสำหรับ
สังคม
ขอบคุณสำหรับ การซื้อบัตรนะครับทั้งบัตรนุกปายบัตรของเอสซิกบัตรของสิงห์มิวสิกแล้วก็สิงห์เรคคอร์ดนะครับที่เห็น
คล้าย โดดเดี่ยวอยู่
มีความสุขไปในสารฝัน ขอบคุณครับ ความฝันของปายแต่ จะไม่สำเร็จเลยถ้าไม่มีทุกคนร่วมเดินทางมาด้วยกันตั้งแต่ก้าวแรกจนถึงก้าวนี้นะครับค่อยๆไต่ความฝันไปเรื่อยๆเดินทางไปพร้อมกับทุกๆคนเลยนะครับ
ยังจะหลงเหลือความหมายใดกับเธอ เพราะว่าถึงมีปัญหาเธอ
ไม่ใช่ท่าปล่อยใยมันเป็นท่าแบบนี้
วันนั้น
ว้าว
จะเหลือความหมายใด
อุ้ยแค่นี้
ถึงวันนั้นฉันยังจะเหลือความหมายใด
เมาแล้วรอหน้าจอ ได้ครับแล้วก็มีโชว์พิเศษอีกเยอะแยะมากมาย
แม้ใน คืน
พวกพี่เป็นกำลังใจให้ขอบคุณครับ เป็นกำลังใจให้กันแบบนี้ไปนานๆนะ มือเหรอ เห็นไหมเนี่ย
ไหลมาเป็นสาย
มือพอง จะไปล้างกระทะไง พอเราไปล้างกระทะมือ มันก็ไปโดนกระทะที่มันร้อนๆทีนี้ครับ
จนตัวเธอไม่คุ้นเคยที่ต้องรอ
ชอบลุ้นแอดมินบ้านสิงห์ ว่าจะได้เข้ากลุ่มเมื่อไหร่ แอดมินทำงานกันอย่างหนักเลย ก่อนต้องดูแลแล้ว ก่อนคำมาถึงปุ๊บก็เยี่ยวใส่เลย แรงกระทะใช่ใช่ ดีใจที่ได้รู้จักคุณนะคุณคือความสุขของพี่ พี่ก็คือความสุขของปายเหมือนกันนะ
เรายัง ไม่มีแสงไฟ ฉันตักน้ำจากลำธารใส เธอเก็บ เศษ
เป็นคอนแรกของการเปิดศักราชของบ้านสิงห์เห็นทุกคนเตรียมตัวแล้วก็ประชุมกันมากเลย จากจากคอนเสิร์ตเราใช่ไหมพรุ่งนี้ปายจะเข้าไปเซตเซตแล้วพรุ่งนี้เขาจะไปเซตเวทีเซตเวทีเสร็จก็จะไป ไปเซตวงแล้วนะครับแล้วก็จะไปบล็อกที่เต้นอีก พรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็แค่พรุ่งนี้ก็คือวันนี้วันที่หก อันนี้เที่ยงคืนแล้ววันที่หก หกเจ็ดแปดเราเตรียมงาน อยู่กับเวทีสามวันรวดเลย
ทุกคืนสิ่งที่เธอ จะอ่าน คือ นิทาน
ถึงหนูจะหนีด้อมบ่อยแต่หนูก็ยังรักพี่ปายเหมือนเดิมนะไม่มีอะไรแทนที่พี่ปายได้ หนูดื้อหรือเปล่า
จน
ขอสูตรลด เราก็อ้วนแบบน่ารักไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องลดหุ่นแล้วนะ
หลับ ไป
หนูคือกำลังใจของหลายๆคน
ในช่วงเวลา
ขอบคุณครับ
เคยเสียมันไป ให้กับฉันช่วงเวลาเหล่านั้นนั่นแหละที่ฉัน
งานเฟสสองจันทบุรีสนุกมาก ขอเกาะล้อก็ไม่ไปด้วยจันทบุรีเนี่ย
เราคือความสำคัญ
ใจร้ายมากจะไปเล่นน้ำทะเลบอกว่าเดี๋ยวไปเล่นน้ำทะเลรอก็ได้
ของกันและกันเสมอก่อนที่เธอจะได้พบกับเพื่อนใหม่
เจอกันภาคใต้ เราดูคอนฉลองวันเกิด Happy Birthday to you ครับ
และจะไม่ถึงวันที่เธอนั้นไม่สำคัญกับฉัน
คิดถึงมากแต่อีกนานกว่าจะได้เจอ
และไม่ถึง วันที่ฉัน
อู้ช่วงนี้โควิดก็ระบาดหนักมากนะครับ
นั้นไม่สำคัญกับเธอ
ผมก็ save ตัวเองด้วย
สิ่งที่เราร่วมกันสร้างมันคือฉันและเธอกลับมาพบ
บายก็เคยผ่านในจุดนั้นมา จุดที่เราก็ไม่คิดว่าเราจะติดโควิดหรอก
เธอและฉัน
จนได้ จนติดโควิดปุ๊บ
ไม่สำคัญต่อกัน
โอ้มันเป็นโรคที่วังเวงแล้วมันโดดเดี่ยวนะทุกคนไปอยู่ใน
ต่อ
ในโรงพยาบาลสิบวัน
เพราะเมื่อเธอร้อนเธอก็มีสายลมพัดผ่านมาเมื่อเธอหนาว
เราต้องซ้อมเต้นเขาไม่ให้ไปหรอก
เปลวไฟ
ก็ต้องซ้อมเต้นช่วยกันท่านี้ก่อนเลย
ผ่านหรือต้องการสิ่ง
ทุกคนเอามือแบบนี้ฟุบ
ใด ก็จะมี
มือมันจะออกมา
ให้เธอในทันที เธอจะมีทุกอย่างในทัน ทุกสิ่งจะมี
นี่คือท่าเป็น
แต่สิ่งดี แค่ไหน ก็อาจจะไม่สำคัญกับเธอ
ไปต้องดูแลตัวเองดีๆด้วยนะครับผม
ถ้าเธอ ไม่เคยใช้เวลาไปกับมัน เหมือนฉันจะดี แค่ไหน ก็ไม่ สำคัญกับเธอ ถ้าเธอ ไม่เคยใช้เวลาไปกับฉัน และสิ่งใดที่เธอว่าเป็น สิ่งที่มีความสำคัญ
เจ้าชายน้อย
ต่อเธอ และฉัน จริงๆ
ศักยภาพของมนุษย์สิ้นสุดที่คำว่า
ต่อเธอ
ยอมแพ้
และฉัน จริงๆ
ไม่ใช่ท่าบูนี่พี่ปี้ มันเป็นท่า ว้าว บูนี่ เออมันก็เหมือนนะแต่ไม่ใช่นะ มีโอกาสไปได้เจอกันครับทุกคน
เธอรักท้องฟ้า เธอรักสายลม เธอรักและชื่นชมคนที่เย็นช่ำ เธอรักภูเขา เธอรักต้นไม้ เธอรักหาดทราย เธอรัก
เราจะมองเห็นแจ่มชัดด้วยหัวใจเท่านั้น สิ่งสำคัญนั้นไม่อาจเห็นด้วยตา
เธอรักการร้องเพลง เธอรักเสียงดนตรี
ยี่สิบเก้าเจอกันสู้ๆนะ เป็นกำลังใจให้นะครับ
เธอรักความแตกต่างเป็นตัวของเธอเอง เธอรักทุกสิ่ง
เจ้าชายน้อย น่าอ่านกำลังจะเริ่มอ่านครับ แต่มีสิ่งหนึ่งที่เธอไม่เคย จะไม่เคย ไม่เคยจะรักฉันทั้งๆที่ฉันนั้นรักเธอ ไม่เคยจะมองฉันทั้งๆที่ฉันนั้นมองเธอ ทุกครั้ง ยี่สิบสองเจอกันเจอกันเรื่อยๆนะครับทุกคนดูแลรักษาสุขภาพด้วย บัตรยี่สิบเก้าตอนนี้น่าจะเต็มแล้ว เพราะว่าเห็นตอนก่อนสี่โมงเย็นมีบัตร Exclusive ของสิงห์เรคคอร์ดว่างสองที่ ไปแต่ไปก็กดนะ ไปกดไม่ทัน ขอบคุณที่อุดหนุนบัตร พวกเราชาวสิงห์เรคคอร์ด แล้วก็สิงห์มิวสิกทุกๆค่ายเลยนะครับ พวกเราก็จะทำให้เต็มที่ แล้วก็มอบความสุข ทุกๆอย่างจะ ทุกๆคนเราจะสร้างความพีค ระวังเจอบ่อเกลือแล้วตกใจคืออะไรอะ อ่านเมนสักครั้งจะหลับฝันดี <laughs> ได้นะครับ หลับฝันดี ปายมีบัตรวันที่แปดไหม ขอซื้อต่อหน่อย มี บัตรลานจอดรถ เพราะว่าลานจอดรถกว้างมาก <laughs> พระอาจารย์บอกว่ามีรถไปคันเดียวที่ขึ้นเขาได้นะ เพราะว่าเราจะนั่งรถตู้ไปแล้วก็จะไปขึ้นรถอีกคันเพื่อขึ้นเขา มาบอกฝันดีทุกๆคนเฉยๆ ขอให้ทุกๆวันของทุกคนมีแต่ความสุข เรายังไม่ได้ Happy New Year ตั้งแต่ มีงาน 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 เราก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์สดเลย ก็อยาก Happy New Year ทุกคนนะครับ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางมาด้วยกัน ครบรอบหนึ่งปี สองปี อยู่ร่วมเดินทางกันไปแบบนี้นานๆนะครับ ขอให้ความรักอบกอดทุกคนเสมอ เป็นรอยยิ้มให้กันในทุกๆวันนะ รักทุกคนนะครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ